ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของการหารจำนวนนับ ด้วยเศษส่วนนะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน นักเรียนสามารถศึกษา เพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบเจ็ด จนถึงหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะ วันนี้คุณครูก็จะ มายกตัวอย่างในเรื่องของการหารเศษ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะคะ ในหนังในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ในหน้าที่ สามสิบสอง และหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลหาร อ่ะ ในที่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู หนึ่ง ข้อนะคะ คือข้อที่สอง เขาบอกว่า แปด หารด้วยเศษสามส่วนเจ็ด วิธีทำ แปด หารด้วยเศษสามส่วนเจ็ด อันเนี้ยแปดถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันคือมีส่วนเป็นอะไร เป็นหนึ่ง แต่เขาไม่เขียน ไม่เขียนก็ได้ หรือจะเขียนก็ได้นะคะ อ่ะ แปด หารด้วยเศษสามส่วนเจ็ด จำไว้เลย หลักการหารจำนวนนับกับเศษส่วน นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ดูนะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม ตัวแรกเหมือนเดิมตลอด ยังคงเป็นแปดไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกับตัวเศษเป็นตัวส่วน เพราะว่าจากสามส่วนเจ็ด จากเศษสามส่วนเจ็ด กับ ส่วนกลับของเศษสามส่วนเจ็ดก็คือเศษเจ็ดส่วนสามอ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษสามส่วนเจ็ดเป็นเศษเจ็ดส่วนสามพอกลับเสร็จแล้ว เราก็เอาแปดกับเจ็ดมาทำไมกัน มาคูณกัน แล้วส่วนด้วยสามก็จะได้เป็นแปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหกส่วนด้วยสาม ได้เศษห้าสิบหกส่วนด้วยสาม มันเป็นเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนคละโดยการเอาห้าสิบหก ไปหารกับสามได้กี่ครั้งคะ สิบแปดครั้งแล้วเหลือเศษสองได้สิบแปดเศษสองส่วนสามนะคะข้อนี้อ่ะอีกสักข้อหนึ่ง อีกสักข้อหนึ่ง นะอีกสักข้อหนึ่ง วิธีทำเอาข้อที่สี่ละกัน เก้าหารด้วย เศษสี่ส่วนสาม อ่ะครูบอกแล้วตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษสี่ส่วนสามเป็นเศษสามส่วนสี่เห็นไหมคะ อ่าโอเคจากนั้นเราก็เอาเศษคูณเศษก็คือเก้าคูณกับสามส่วนด้วยสี่ เก้า สาม เก้า สามเท่าไหร่เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสี่มันเป็นเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนคละ อ่าสี่ยังคงเหมือนเดิมท่องแม่สี่ สี่อะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบเจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่เหลือเศษสาม สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดพูดง่ายๆเธอเอายี่สิบเจ็ดหารสี่อะนะคะได้หกครั้งเหลือเศษสามข้อนี้ตอบอ่ะตอบนะหกเศษสามส่วนสี่นะคะหกเศษสามส่วนสี่เนาะโอเคอันนี้ครูให้ตัวอย่างดูสองข้อนะคะในหน้านี้นะคะในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ การบ้านที่นักเรียนต้องทำในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คือข้อที่หนึ่งข้อที่สามข้อที่ห้าและข้อที่เจ็ดก็คือข้อข้อข้อขี้อ่าเขียนไว้เลยข้อขี้การบ้านข้อขี้ข้อเล็กขี้อ่ะพูดง่ายนะคะใน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะต่อไปเรามาดู หนึ่งจุดหนึ่งห้า บ้าง หนึ่งจุดหนึ่งห้า บ้างแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสดงวิธีการหาผลหารเช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นเศษส่วนเป็นตัวตั้งหารด้วยจำนวนนับอ่าคุณครูบอกแล้วว่านักเรียนดูข้อที่หนึ่งครูยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งก่อนเศษห้าส่วนเก้าหารสี่ครูบอกแล้วสี่เนี่ยถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนจำนวนนับทำอยู่ในรูปเศษส่วนก็คือส่วนเป็นอะไรส่วนเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเศษห้าส่วนเก้าหารด้วยเศษสี่ส่วนหนึ่งส่วนเป็นหนึ่งนะจำไว้เลยอ่ะสี่ถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันคือเศษสี่ส่วนหนึ่ง สองทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันคือเศษสองส่วนหนึ่งเห็นไหมส่วนเป็นหนึ่งถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนอันนี้ได้เศษสี่ส่วนหนึ่งตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมยังคงเป็นเศษห้าส่วนเก้าเปลี่ยนหารเป็นคูณจากเศษสี่ส่วนหนึ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วจับเศษคูณเศษก็คือห้าคูณหนึ่งได้ห้า เก้าคูณสี่ได้สามสิบหกได้เศษห้าส่วนสามสิบหกอันนี้เป็นอย่างต่ำแล้วนะคะก็ตอบได้เลยในข้อนี้ได้เศษห้าส่วนสามสิบหกนะคะต่อไปอ่ะอีกสักข้อหนึ่งเศษเจ็ดส่วนห้าหารด้วยเจ็ดหารด้วยเจ็ดคุณครูบอกแล้วเจ็ดถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนคือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเศษเจ็ดส่วนห้าคูณด้วยอ่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณจากเศษเจ็ดส่วนหนึ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะอันนี้ตัดทอนกันได้นะคะเจ็ดกับเจ็ดเหลือหนึ่งได้หนึ่งคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้เศษหนึ่งส่วนห้าหรือบางคนบอกว่าหนูตัดทอนไม่เป็นอีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวครูปรับนิดนึงอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเจ็ดคูณหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณเจ็ดได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสามสิบห้าเศษเจ็ดส่วนสามสิบห้าทำเป็นอย่างต่ำก็ได้เป็นเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนห้าเพราะว่าเอาเจ็ดหารทั้งเศษและส่วนถูกไหมเนี่ยเอาเจ็ดส่วนสาม สิบห้า หารด้วยเจ็ดทั้งเศษและส่วนได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเช่นเดียวกันไอ้โทษทีเศษหนึ่งส่วนห้า เช่นเดียวกันสามสิบห้าหารเจ็ดได้ห้าได้เศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับตรงนี้เลยหรือใครจะตัดทอนมันมันตัวเศษกับตัวส่วนมันเป็นเลขเดียวกันเหลือหนึ่งทั้งคู่ก็ได้นะคะ อ่ะวันนี้คุณครูก็จะให้การบ้าน ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อีกสองหน้าก็คือข้อคู่อันนี้แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ข้อคู่ก็คือข้อที่สอง ข้อที่สี่ ข้อที่หก ข้อที่แปด นะคะ สี่ข้อนะคะอ่ะโอเควันนี้เราก็จะจบการอธิบายในเรื่องของการหาร นะคะจำนวนนับ ด้วยเศษส่วนนะคะเพียงเท่านี้นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะคะจากหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ได้หรือจะดูคลิปย้อนหลังที่คุณครูสอนไปข้างต้นก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยหยุดหยุดดูนะคะหยุดสต็อปดูไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูโอเคค่ะวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ